แคปชั่นเที่ยวครับ วันนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ วันนี้หลวงพระบางมีอะไรให้เที่ยวบ้างตามมาในคลิปนี้กันเลยครับ ตอนนี้เรามากินอยู่ที่ ร้าน ชื่ออะไรชิคเก้นเหรอ ร้านชิคเก้น น่าจะใช่นะ
ร้านปิ้งไก่
ร้านปิ้งไก่เหรอ
อืม
ชื่อร้านว่าปิ้งไก่
ใช่
อันนี้ อยู่ตรงแถวแถวเอ่อ วิชุนนะครับ อันนี้ซื้อซื้อห้านอย่างละ อาหารปิ้งร้านปิ้งไก่ วิชุน ร้านปิ้งไก่วิชุน อยู่แถวๆตรงข้ามอยู่ข้างวัดวิชุนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ กินไปเลย อาหารเรามาแล้ว นี่อันนี้คือเอ่ออะไรนะ
หัวนอ
เป็นไง
หัว
รสชาติมันเป็นยังไงรสชาติ ดูข้าวเขาก็เป็นข้าวแบบ
อืมครับ
รสชาติเป็นไง
หมูชุบไอ้หน่อไม้ชุบไข่ทอด
มีหมูไหม
มี มีหมูเป็นไส้บัวไง
<coughs> ชิมนี่ อันนี้น่าจะเป็นแกง แกงหมู
แกงอ่อมใส่หนัง
แกงอ่อมใส่หนังหมู ใส่หมูด้วย อะไรแล้วมีอะไรเห็ดเข็ม
ไม่ใส่พวก
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
อืมมี
อันนี้อะไร
สักอย่างหนึ่ง
คืออะไรวะ
ไหลบัวไหลบัวเออหน่อไว้หน่อไว้
เหรอ เออน่ากินว่ะ เป็นไง
อร่อยของอำลำ
ขมเหรอ
อร่อย
ขมหวาย อันนี้ อันนี้ตำ อันนี้ตำหลวงพระบาง
ที่นี่เขาเรียกว่าตำบักหุ่งเหรอ
เออ ทีนี้เขาเรียกตำบักหุ่ง
โอ้โหจานสวย
เออ เขาก็ อีไอ ผักบุ้งเขาก็ทำแบบมาดีๆนะ
กินข้าว
แล้วอันนี้ชิมนี่กัน อันนี้อะไรนะ
กินแล้ว
อันนี้คืออะไรนะ
เป็น พริกหยวกยัดไส้
พริกหยวกยัดไส้ โอเค อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะไปหาที่นั่งกินกาแฟ แล้วก็จะไปสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เข้าโรงแรมนะครับ ตอนนี้เรามา ทานกาแฟกันนะครับ ชื่อคาเฟ่ อะไรอ่ะ ชื่อคาเฟ่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ อยู่แถวๆบริเวณเมืองเก่านะครับ อันนี้สั่ง <coughs> คาปูชิโน่นะ ดูบรรยากาศร้าน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้าน เขาว่าร้านกาแฟร้านเนี้ยเป็นร้านกาแฟที่ ครัวซองอร่อยที่สุดนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศร้าน สวยนะ แล้วดูเครื่องดื่มที่เราสั่งมา อันนี้จะเป็นแอปเปิล อันนี้ก็จะเป็นครัวซองที่เขา บอกว่าอร่อยที่สุด นี่ก็เป็นคาปูชิโน่ที่เราสั่งมา เดี๋ยวมาชิม
เอา แล้วทำไมอันนี้ออกมาอย่างนี้
ชิมอันนี้ก่อน
ไม่มีอะไรในนี้หรอ
เขาบอกว่าใช่ไม่มีอะไร มันคือครัวซองเขาที่เขาบอกว่ารีวิวมาทุก ทุกเจ้านะ แล้วก็ ทุก เขาเรียกว่าทุกอะไร ทุกยูทูบเบอร์ เขาบอกว่ามาวังเวียงจะต้องมาร้านนี้ ครัวซองอร่อยที่สุด
อืม
มาดู
ข้างในนี้เป็นไส้อะไรอ่ะ
อืม
อืม
อืม จริง
อันนี้คือน้ำร้อนใช่ไหม
อืม
อันนี้คือครีมใส่ลงไปในนี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่ใส่ลงไปในนี้เหรอ
อร่อยนะ มันจะเป็นกรอบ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 มากกรอบกรอบมาก
ใช่
อืม แล้วก็เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง อาจจะเป็นพายแอปเปิล ครัวซอง <coughs> สองหมื่น ห้าพันกีบ ครัวซองสองหมื่นห้าพันกีบ แอปเปิลถ้าจะไม่ผิด สามหมื่นแปดป่าวะ อืมแอปเปิลอร่อย แต่ครัวซองก็อร่อยนะ ได้อยู่ อืมเดี๋ยวนะ กาแฟโคตรเข้มข้นมาก ตอนนี้เราอยู่ที่คีรีสองนะครับ อยู่ที่ ข้างน้ำคาน ห้องที่เราอยู่ห้องราคาประมาณ ทำไมกล้องมัวจังวะ ห้องหกร้อยนะครับ ดู ติดน้ำเลยนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นมันมัวมัว ห้องโอเคอยู่นะ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง เอากุญแจ อันนี้ก็คือที่เราพักนะครับ บ้านพักคีรีสอง ประมาณหกร้อยอ่ะตีเป็นเงินไทยนะ นี่อันนี้ก็จะมีพวก บ้านพักเยอะๆเยอะมากมาย เลิศอยู่นะเดี๋ยวพาไปดู ทำไมกล้องมันมัวๆวะ นี่อยู่ข้างริมน้ำเลยนะ เห็นไหม นี่เราก็จะมีล่องเรือ บรรยากาศโคตรดีอ่ะ นี่นะครับที่เราพัก ห้องก็ถือว่าโอเค แล้วก็เราเดินไปเดินไปตลาดมืดเดินไปตรงเมืองเก่าเดินคือเดินอ่ะคือเดินอยู่หลังโรงแรมเลยอ่ะเดินไปได้นิดเดียวประมาณสองร้อยสามร้อยเมตรอะครับ เดี๋ยวไปหาร้านนวดเราก็จะไปเดินตลาดมืดกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ ถนนคนเดินถ้าบ้านเราเรียกถนนคนเดินแต่ว่าที่นี่เขาเรียกตลาดมืดนะครับ ก็เหมือน จะว่าไงดีเหมือนเชียงใหม่อ่ะ พวกของซื้อของใช้อะไรก็ อืมถ้าใครไปเดิน ถนนคนเดิน วัวลายถนนคนเดิน ท่าแพ ที่เชียงใหม่นะก็ บรรยากาศก็คล้ายๆกันกับบ้านเราเลย สินคงสินค้าอะไรก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น บริเวณภายในตลาด ตลาดมืดนะครับเขาเรียกตลาดมืด เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันอยู่ตรง ต้นตลาดกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณเอ่อ อะไรอะ ตรงที่เป็นเหมือนคล้ายๆศูนย์อาหารของตลาดมืดนะครับ ก็จะมี เหมือนบรรยากาศ คล้ายๆบ้านเรา มีร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะ แล้วเราก็สั่ง อันนี้เป็นยำยำยำจีนนะครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ประมาณแปด แปดหมื่นกว่ากีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยบาท ร้อยร้อยร้อยสิบบาท ตอนนี้เราอยู่ร้านเอ่ออาหารเช้านะครับ ที่เป็นที่นิยมมากที่สุด นิยมไม่นิยมดูสิ แทบแทบไม่มีที่แทบไม่มีที่นั่งเลย ร้านคือแบบ เต็มอ่ะ เป็นร้านแบบข้างทางธรรมดานะ อยู่ติดริมโขงนะครับ ชื่อร้านว่า ประชานิยม น้องอันนี้ อันนี้คือห้างเดียวกันแมันบอก
มี
มันดอยอะ ที่ที่เป็นที่เป็น
มีไข่ลวกน้ำ
อ๋อขายแล้วกันแต่ว่าเขาซ้ำกินได้
มี มีไข่ลวกนะมันเอาไข่ลวกน้ำ
แล้วอันนี้ อันนี้ที่เส้นไหน อันนี้ที่เป็นโตว่ะ ก้อน ก้อนละสามพัน สามพัน
ข้าวซอยอ่ะ
อันนี้เขาก็จะ อันนี้เขาก็จะมาตั้งแบบนี้เลย นี่นะ
เอาไข่ลวกให้อายน้ำเดือด
ก้อนละสามพัน ก้อนละสามพันกี่บาทวะ rate rate เรามาหกร้อยเก้าสิบนะครับ ตีเจ็ดร้อยก็ได้อะ ตีเจ็ดร้อยก็ได้ อันนี้น้องเขาซื้อมา
มัน
อันนี้อันนี้คือ
มันรสชาติประหลาดมาก ข้าวซอยหลวงพระบาง
ข้าวซอย กินแล้วเมื่อคืนไม่ไม่ชอบ
มันอาจจะเป็นร้านอร่อยไม่อร่อย ร้านนี้อาจจะอร่อยใจนะ
มันเหมือนมันมีถั่วเน่าใช่ไหม เออ นั่นแหละไม่ชอบไม่ชอบถั่วเน่า ถ้าเป็นข้าวซอยไทยมันจะเป็นกะทิเนาะ
แต่เมื่อคืนมันมันได้กลิ่นหน่อไม้ดองไหม
เดี๋ยวเราไปซื้อครับ อันนี้ขายจังไหน สามสิบพัน เอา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 ซิเอาสิ้นหนึ่งโต๊ะโต๊ะข้างหลังนี่เด้อ บรรยากาศนะครับ ชื่อร้านประชานิยม
อันนี้มันอร่อยมันเหมือนข้าวเปียกอะรสชาติมันมันคนละรสเลยกับเมื่อคืน
ไหนอะ กลับมาชิมหน่อยอ่ะ คนละร้านเหรอ
ใช่คนละร้าน
อืมอืม
แกงเราไม่ส่งนี่
เหมือนมีกะทิ
เออใช่
อืมเหมือนมีกะทิแต่
อันนี้เขาคิดยังไงนะ
เหมือน ไอ้ปลาท่องโกะชิ้นละชิ้นละสามพัน
หก หกพันเก้าพัน
เขาคิดเป็นชิ้น
เบิร์ดจานเลย
สิบสองสิบสองพันสิบสองพัน สิบ กี่บาทวะ อะไรไม่ถูก คนที่เท่าไหร่นะ สอง หมื่นสองพัน หารเจ็ดร้อย สิบเจ็ดฮะ ใช่เหรอ มันนี่สิบเจ็ดบาท
อืม
ขนมอย่างก็
สังขยา
อ๋อ แต่เมื่อเช้า ตื่นไม่ทันใส่บาตรอีกแล้ว
เคย
อาทิตย์หน้าต้องทัน
เคยกินข้าวซอยของ
อาทิตย์หน้าต้องทัน
เหนือไหม เคยกินข้าวซอยของไทยไหม มันมีกะทิไงเหมือน เหมือนแกงมันใส่กะทิแบบมันๆเลยนะ ของของของเล่าวเนี่ยมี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 แบบกะทิบอก กาแฟดำ
อันนี้กาแฟดำอันนี้กาแฟ
นม
นม
ข้าวเปียก เส้นแปลกๆนะคืออีหยัง
เอออันนี้อันนี้คืออย่างอาชีพแบบแปลกนะ
อันเดียวกันบอก
มันคือมันคืออย่าง อันนี้ที่ที่เราเขาจะเรียก
ข้าวเปียกข้าว
อะไรนะข้าวข้าวเปียกข้าวมันก็คือโจ๊กบ้านเรา แล้วก็
ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้น มันคือ
ก๋วยจั๊บเวียดนามค่ะ
ก๋วยจั๊บยวน แล้วก็แต่เดี๋ยวนะ ทำไมกาแฟไม่ตรงปก ทำไม คือคือดูดูกาแฟในรูปนะ
รีวิวมันถอดถือฟอง
แล้วก็ แล้วดูที่ได้มา
ก็ร้านอาหารเช้าก็เป็นแบบนี้แหละประมาณนี้แหละ
ดูดูเธอสั่งคาปูชิโน่
ฉันอยากได้ตะเกียบอ่ะ
แต่แต่ฉันได้ได้มาแบบนี้
เฮ้ย
ดูฉันได้มาแบบนี้
ตั้งเอาตะเกียบมาให้หน่อย
เขามีให้เหรอ
เขามีให้แต่มันอยู่นู่น แล้วถ้าไม่มีตะเกียบฉันจะกินยังไง
อันนี้ก็พริกอะไรไม่เป็นอย่างนี้
ห้องเอาตะเกียบไป เฮ้ยอร่อย มันมันอยู่ในกล่อง
พริกไทยเหมือนเขาบดเอง พริกไทยเหมือนเขาบดเองใช่ไหมเนี่ยมันเป็นมันไม่ละเอียด
เมื่อกี้เห็นมีคนมา
คือโต๊ะเขามีหลายโต๊ะอยู่นะแต่ว่า ไม่ว่างเลยอ่ะอยู่ติดริมโขง ตรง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 นี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นยังมองใดนี่
ไปเมือง
บออยู่โซนไหนอยู่มองใด
แคมของ
อยู่แคมป์ของ มันก็แคมมาตลอดนะ เราแคมตรงไหน โรงแรมเราก็อยู่แคมป์ของ
ก็ของไทยก็คือแบบจะเป็นแกงกะทิแบบใส่กะทิเลย
อืม เข้มมาก
เหมือนกาแฟเวียดนามเข้ม
โอ้โห เข้มแบบ ไม่ต้องหลับต้องนอนไปเลย
แต่ว่าอีสานไม่มีข้าวซอย มีแต่ทางเหนือ
ปลาต้องโก เขาจะคิดเป็นชิ้น แล้วแล้วแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าโต๊ะไหนกินไปเท่าไหร่
ใช่
หรือหรือเอามาใส่ไว้ เท่ากันหมด
อืม มันก็ชอบหน่วยเราชอบหน่วยข้าวหัวอร่อยจัง
สามพัน หาร ชิ้นละสี่บาท เอาเอาลงนี่ อันนี้คือ ปะปะเตะเหรอเขาเรียกอะไรปะเตะปะเตะ
ซอสปาเต้
ชิ้นละสามสิบพัน สี่สิบสองบาท ขนมคนเดินบ้านเรามันขายเท่าไหร่วะ
ชิ้นละสี่บาทเท่านี้แหละ เท่าเนี้ย
อ๋ออันเล็กๆกันเหรอ
อืม ไม่มีอะไร
ถ้าว่า ถ้าว่าอยู่มาเที่ยวลาว ถูกไหม อืม บางอย่างเนาะแต่แต่ส่วนใหญ่อะถูก แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูก แต่ว่า บางอย่างก็แพง อย่างโรงแรมเราพักวันนี้ก็หก ถ้าจองตรงอ่ะ หกร้อย
ไม่เคยหุงข้าวดีร้าน อืม แต่ไม่มีรสเปรี้ยวเลย
คือกาแฟคือกินแก้วเดียวคืออยู่ได้สามวัน บอกเลย
ไม่หรอกอยู่ได้ชั่วโมงเดียว กาแฟเหมือนกาแฟแบบ กาแฟไม่ใช่
อืม ทำไมทำได้เข้มขนาดนี้ เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวจะพาไป ดูเอ่อวัด ไปตลาดเช้าด้วย ไปตลาดเช้าด้วยแล้วก็ไป พระธาตุภูสี ตอนนี้เราพามาจุด เช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับของหลวงพระบาง ซึ่ง ใครๆก็ต้องมา เพราะว่าที่นี่ขายของแบบ เหมือนคล้ายๆแบบเป็น ของพื้นเมืองอะไรเงี้ยฮะ จะมีอะไรอ่ะ หนัง หนังควาย แล้วก็ มีพวกอันนี้คืออะไรอ๋อพวกเครื่องเทศ คือบ้านเขาก็จะแบบ อาหารพื้นๆแหละแต่ว่า บางอย่างหลายๆอย่างอ่ะบ้านเรามันไม่มี อันนี้คือท่อนอะไรนะ
อยู่ข้างกัน เชียงใหม่เรียกเขาเรียกจักข้ามจักข้าม
จะชะคราม เพิ่งได้กินเมื่อวาน อร่อยอยู่ แต่มันเป็นแบบ รสเผ็ดร้อนนะเนาะ ก็จะมีไข่ไอ้ยอันนี้ไงไข่อ่ะ
ไปกิน
เออไข่ ไข่ก็คือ สาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดนะครับแล้วเขาก็เอาไป เอาเอาไปอะไรนะไป ไปทำเป็นแผ่นนะแล้วก็ไว้สลับทอดนี่ไง อืม อะโวคาโดลูกใหญ่มาก
มักลืมหัวปะ อืม
นี่ไงเขาเรียกเหมือนกันเขาเรียกชะครามแห้งเหมือนกัน
ลูกตะข้าง
เออ
ตะคลางภาษาไทยเรียกว่าตะคลาง
เอ้านี่ไงไอ้ไอ้ไอ้
มังกรเขียวแต่มันลูกเล็ก
เอ้า แล้วลูกใหญ่มันยังไง
มันปอกยากสิลูกเล็ก เฮีย
คุณมักคุกกูเด้
มันก็คือตลาด ตลาดขายอาหารธรรมดาแต่ว่า หลายๆอย่างที่เขามีขายก็ หลายๆอย่างบ้านเราไม่มีอะเนาะ
เหี้ย
นี่ไอ้นี่ไงที่เรากินเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไอ้ที่เราไอ้ที่เรากินอ่ะมันคือสาหร่าย
อ้าว คนละอันเหรออันนี้คืออะไร
ทำใจ
อันนั้นมันมักให้
เราซื้ออะไรกันเถอะ
ใครอีกแล้ว
อืม
อันนี้คืออะไร
ยา
อ่านว่าอะไรอ่ะ กัด อ่านอ่านไม่ออก
เพื่อต่อ
แต่ที่ตัวหนูอยากอย่าง
มีกระรอกมีตัวตุ่นด้วยเว้ย อะไรนะ วัดวัดอะไร พระธาตุภูสีเหรอ เอาขึ้นทางนี้ได้เหรอ ท่านก็เดินขึ้นเลย
มันได้หมามันมันลูกเล็กอ่ะมันก็มีร้านนี้ มันก็เล็กอยู่ดี
นี่
มันเล็กกว่าอยู่สังคมอีก อยู่สังคมมันลูกเข้าหัวหอม
เดี๋ยวเราขึ้นไป พระธาตุภูสีก่อนนะครับ จะไปเจอกันข้างบน เหนื่อยมาก ทำไมมองอยู่วะ เหนื่อยมากตอนนี้เราเดินทางมาถึงเอ่อ อันนี้คืออะไรนะพระธาตุพระธาตุภูสี ซึ่งบันไดขึ้นมากี่ขั้น สามร้อย สามสามร้อยกว่านะครับจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าพอขึ้นมาถึงแล้วนะ ดูข้างบน มีหอบอ่ะ นี่ดูนี่ดูบรรยากาศนะ อันนี้เป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ จะเห็นบรรยากาศแบบ ภายในเมืองวังเวียงแล้วก็ วิวแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวเหมือนกันนะ เป็นเป็นน้ำโขงสองฝั่งที่เป็นที่เป็นที่เป็นลาวของลาวนะครับจะไม่เหมือนที่แบบ หนองคายเวียงจันทน์นะครับที่แบบเป็นไทยกับลาวแต่ว่าตรงเนี้ยสองฝั่งน้ำโขงยังเป็นยังเป็นยังเป็นลาวทั้งสองที่อยู่ ตรงนี้ตรงนี้ต้องแนะนำนะ บรรยากาศดีจริง เนี่ยดูสิดูบรรยากาศ จะเห็นบรรยากาศแบบ ในตัวเมืองวังเวียงเอ้ยไม่ใช่วังเวียงในตัวเมืองหลวงพระบาง นะครับ เฮ้ยสวยนะ ต้องต้องต้องมาให้ได้นะครับ สวยมาก แล้วก็ทุกคนต้องมาถ่ายรูปบนก้อนหินก้อนนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ องค์พระธาตุภูสีนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับทริป หลวงพระบางของเราตอนนี้เราก็ได้ สถานีรถไฟหลวงพระบางกำลังจะกลับบ้านเรากันแล้วนะครับ แต่ว่าสถานีรถไฟ หลวงพระบางแปลกอย่างหนึ่ง ดูดูรถนะ รถเขาจะมาจอดอยู่ข้างล่างใช่ปะ แล้วทีนี้การที่เราจะขึ้นไปบน สถานีรถไฟเราจะต้องขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ เห็นปะ ตืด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  มีหลายที่เลยที่เรายังไม่ได้ไปนะครับสำหรับหลวงพระบาง เอ่อน้ำตก ตาดกวงสีตาดตาดภาษาลาวคือแปลว่าน้ำตก แล้วก็ มีน้ำตก อะไรวะตาดแซ่เหรอ ที่ว่านั่งนั่งนั่งต้องนั่งเรือ ไปนะครับ ดูสิดูด้านหลัง ด้านเอ้ยไม่ใช่ด้านหลังดิด้านหน้าซะด้านหน้าของสถานีรถไฟนะครับดูบรรยากาศ สวยมาก สวยมากๆนะครับ ถึงสถานีละ เฮ้เดี๋ยวน่าจะมีหลวงพระบางสองสามสี่ <laughs> พอที่เที่ยวเยี่ยมมากนะครับสำหรับคลิปนี้ เขาคงต้อง จากกันแล้วอย่าลืมกดไลค์